ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งทำสีไม้หน้าเสร็จนะครับผม จากเดิมตอนที่มาตอนแรกนะครับก็เป็นสี ธรรมชาติปกติสีไม้เลยนะครับผม แต่พอดีว่ามันมีร่องรอย 2-3 จุดที่มันลึกพอสมควรนะครับก็เลย ขัดทิ้งไปแล้วก็ทำสีที่ต้องการนะครับก็เลยได้เป็นสีนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการทำสีไม้หน้าครั้งแรกเลยนะครับผม ไม้หน้าเป็น Solid Spruce Top นะครับผมแล้วก็ Bridge Fingerboard นี่เป็น Rosewood ส่วน Bridge นี่ตอนแรกมาเป็น เคลือบดำมานะครับผมลงสีมานะ ผมก็เลยขัดทิ้งไปเพื่ออยากจะเปลือยให้มันโชว์เป็นไม้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ bridge pin เป็น กระดูกนะครับผมแล้วก็ ไอตัว saddle ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะต่างจาก WA 808 ที่ผมเคยได้มา 3-4 ตัวต่างกันนะครับต่างกันตรงนี้นะครับ purfling ของตัวนี้จะเป็น abalone นะครับแต่ตัวที่ผมเคยได้มาผ่านๆมานี่คือมันไม่มีตัวนี้นะครับมันไม่มีตัวนี้ นะครับผม แล้วก็ dot inlay ก็สวยนะครับตัวนี้ สวยมาก แล้วก็ headplate นี่เป็นแปะด้วย Brazilian เหมือนกันนะครับ ฮาร์ดแวร์ก็เป็นของ โกโตะนะครับสีทองนะครับ แล้วก็คอเป็นมะฮอกกานี แล้วก็ผมทำ เปลี่ยน binding ด้วยนะ binding ตรงนี้เป็นเมเปิลนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำสีคอมันก็เลยไม่เนียนนะ แล้วก็ลืมใส่ dot ไปนะครับ ว่าจะใส่ทีหลังอยู่นะครับ แล้วก็ back side เป็น Brazilian นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็น all solid นะครับแต่ว่าเป็นเกรดสูงประกบกันนะครับ ตอนแรกมาก็มีขนแมวเต็มเลยนะครับผมก็เลยใช้ดาดทรายเบอร์ 1,500 ลูบทิ้งไปนะครับแล้วก็ขัดใหม่นะครับ ขัดเงาใหม่ ตัวนี้ก็เหลือติดภาคไฟฟ้านะครับกำลังสั่งไปอยู่ ตัวนี้เป็นทรง Grand Concert นะครับก็จะเป็นทรงต้นแบบของพวก S Series นะครับในสมัยนี้นะครับผมพวกนี้จะเป็นต้นแบบนะครับตัวนี้ผลิตปี 1991 นะครับเป็นป้ายดำนะ แล้วก็ถัดมาจากพวกป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายแดงนะครับแดงดำนะครับก็จะเป็นปี 2000 นะครับ ตอนนี้ลงสายเป็น Martin เบอร์ 12 นะครับเป็นสายเคลือบนะ แล้วก็ touching ก็ถือว่ากำลังสูงอยู่ ต้องปาด bridge สักหน่อยถึงจะพอดีเป๊ะเลยนะครับผมจริงๆมันไม่ต้องปาดก็ได้แต่ว่าสำหรับผมผมจะปาดนะครับเพื่อความสมบูรณ์นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองฟัง sound ดูสักหน่อยนะครับ เสียงก็จะมีความเป็นเม็ดๆนะครับ ตามสไตล์ที่ไม้หลังเป็นบราซิเลียนนะครับ เหมาะกับการเอาไปเล่นเวทีมากเลยนะครับ เข้ามือมากนะครับผมคอเล็กนะครับผม โอเค พามาชมครับ มาพร้อมเคสเลยนะครับ เคสเดิมของมันเลยนะครับ ถือว่าหายากพอสมควรนะเคสนี้ก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นของมันเลย โอเค พามาชมครับ สวัสดีครับผม